ประกันสังคม คุ้มครองทุกวัย ใส่ใจทุกคน ผมนายเสกสรรสังกวิสุทธิ์ประกันสังคมจังหวัดลพบุรีครับ
sso หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีตั้งอยู่ถนนคันคลองตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เปิดให้บริการประชาชนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและให้บริการโดยไม่หยุดพักเที่ยง ประชาชนสามารถเข้าถึงสถานที่บริการได้อย่างสะดวก มีบริการรถสาธารณะที่เข้าถึง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีให้ความสำคัญต่อการออกแบบพื้นที่ และการจัดการพื้นที่เพื่อการบริการที่มีประสิทธิภาพ มีการดำเนินการตามเกณฑ์กายภาพครบถ้วนทั้ง สิบสี่ ข้อ มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน และออกแบบอาคารให้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยกเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามหลัก Universal Design และกำหนดเป็นพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ มีงานบริการครอบคลุมประเภทงานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานและงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีมีให้บริการที่ครอบคลุม และมีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการตามหลักเกณฑ์ทั้ง หก ด้าน สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีได้สำรวจเพื่อให้ทราบความต้องการและปัญหาในการให้บริการกลุ่มเป้าหมาย ในแต่ละพื้นที่ให้บริการ โดยครอบคลุมประเด็นทั้ง หก ด้าน ซึ่งดำเนินการสำรวจภายในหน่วยงานเองและ Third Party นำมาสู่การออกแบบและแก้ไขปัญหาการให้บริการตามที่ประชาชนนำเสนอ จัดให้มีช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษาและการรับเรื่องร้องเรียนที่หลากหลาย เหมาะสมกับกลุ่มผู้รับบริการ ทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ ระบบคิวอัตโนมัติและการจองคิวออนไลน์ โดยสแกน คิว อาร์ Code รายงานตัวที่ตู้กดคิวอัตโนมัติ เพื่อเป็นการส่งแจ้งเตือนถึงเจ้าหน้าที่และเข้ารับบริการ ดังแผนผังแสดงขั้นตอนการให้บริการตามกำหนดเวลาของ สามสิบหก กระบวนงาน ผู้สูงอายุผู้พิการและสตรีมีครรภ์กลุ่มเปราะบางที่เราใส่ใจ การเดินและการเคลื่อนไหวร่างกายที่ไม่คล่องตัวควรได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างเท่าเทียม สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีได้จัดระบบการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดบริการพิเศษ พื้นที่ห่างไกลจะใช้ออนไลน์ก็ไม่ถนัด สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีได้ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่แบบเบ็ดเสร็จด้วยระบบ วี พี เอ็น อีกทั้งได้ร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัด จัดให้มีบัณฑิตแรงงานประจำณที่ว่าการอำเภอจำนวน ห้า แห่ง ในพื้นที่ที่มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก และเป็นพื้นที่ห่างไกล นอกจากนี้มีแกนนำเครือข่ายประกันสังคมและอาสาสมัครแรงงานจังหวัดจำนวนกว่า สามร้อย คนทั่วทุกอำเภอ จากการตรวจเยี่ยมผู้ประกันตนเป็นประจำทุกปีได้รับทราบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของผู้ทุพพลภาพ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีได้จัดตั้ง ไลน์ Open Chat กลุ่มผู้ทุพพลภาพ โดยบูรณาการหน่วยงานคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดลพบุรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธาน ได้แก่หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และแพทย์โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช เพื่อรับบริการปรึกษาแพทย์ออนไลน์ telemedicine ผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม การรับเคสยื่นเบิกสิทธิประโยชน์ ตรวจสอบการขึ้นทะเบียนผู้พิการ โครงการช่วยเหลือและแนะแนวการฝึกอาชีพ ให้ผู้ทุพพลภาพได้รับการดูแลอย่างยั่งยืน มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุมถูกต้อง และทบทวนปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ จัดเก็บและใช้ Data จากระบบดิจิทัล เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการ ปัจจุบันได้มีการพัฒนาการเก็บและการใช้ Data จากระบบดิจิทัล เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการร่วมกับหน่วยงานอื่น ลดต้นทุนและเกิดประโยชน์กับผู้รับบริการ ซึ่งกำกับดูแลด้วยระบบการจัดการป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตรวจสอบและประเมินความเสี่ยงปีละหนึ่งครั้ง ดำเนินการโดยผู้ตรวจสอบอิสระด้านความมั่นคงปลอดภัยจากภายนอก สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการในรูปแบบ Fully Digital โดยจัดให้มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีมีระบบการแจ้งเตือนการให้บริการและระบบติดตามสถานะทั้งแบบช่องทางปกติและช่องทางดิจิทัล นอกจากนี้มีการนำผลจากการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุงงานจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง ทำให้บริการประชาชนได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว ลดต้นทุน ลดการสูญเสีย เกิดประโยชน์ต่อผู้รับบริการ อีกทั้งยังบูรณาการงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดโดยร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี เป็นอาจารย์พิเศษงานแนะแนวให้ความรู้เรื่องการประกันสังคม วิชาชีวิตที่วิทยาลัยไม่ได้สอน วางแนวทางในการประกอบอาชีพ ในส่วนของระบบ call center กำหนดให้ศูนย์สารนิเทศเป็นหน่วยรับผิดชอบในการดูแลรักษาให้เป็นไปตามมาตรฐาน มีระบบ Customer Relationship Management หรือ ซี อาร์ เอ็ม สามารถส่งต่อข้อมูลหรือเรื่องร้องเรียนจากส่วนกลางไปยังหน่วยงานภูมิภาค ภายใต้ระบบเดียวกันได้ จัดเก็บข้อมูลและปรับปรุงข้อมูลของผู้รับบริการให้เป็นปัจจุบัน รายงานผลการดำเนินงาน ความพึงพอใจ ข้อเสนอแนะของผู้ใช้บริการเป็นประจำทุกไตรมาส ซึ่งจะพบข้อเสนอแนะด้านบริการเรื่องสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ติดต่อยาก รอสายนาน และให้ข้อมูลไม่ชัดเจน สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีในฐานะหน่วยงานภูมิภาค จึงได้เพิ่มช่องทางการติดต่อโดย ไลน์ Official Account กำหนดแอดมินแต่ละส่วนงาน รูปแบบการสนทนาส่วนตัวเป็นไปตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ตอบข้อซักถามเคส by เคส สามารถยื่นเอกสารเพิ่มเติมได้ ส่งผลให้ลดจำนวนเรื่องร้องเรียน ซึ่งช่องทางนี้ตอบโจทย์ตรงใจผู้มารับบริการมากที่สุด กรณีเกิดข้อร้องเรียน สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีพร้อมรับเรื่องร้องเรียนผ่านทุกช่องทาง รวมทั้งระบบแจ้งเตือนกรณีใกล้ครบกำหนดเวลาและรายงานผลการปฏิบัติงานแก่ผู้บังคับบัญชา พร้อมนี้ยังมีกลุ่ม ไลน์ Complaint Group ไว้สำหรับแจ้งเตือนและติดตามเรื่อง และสามารถแก้ไขข้อร้องเรียนนั้นจนเป็นที่ยุติไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีระบบการติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการที่ชัดเจน อาทิผ่านช่องทางการประชุม GECC ให้เป็นไปตามแผน และกรณีที่เกิดปัญหามีการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที มีการจัดทีมเฉพาะกิจและมอบหมายผู้รับผิดชอบตามความเหมาะสมอย่างรวดเร็ว สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีมีการทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่อง ในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ ตลอดจนสร้างความเข้าใจและสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ให้แก่เจ้าหน้าที่ ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ ร่วมกันทบทวนระบบปรับปรุงกระบวนงานเพื่อออกแบบงานใหม่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน รวมถึงเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ ตามมาตรฐานการปฏิบัติงานแต่ละช่องทางการให้บริการ ทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ สามารถให้บริการได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและมีจิตบริการ
ตั้งแต่ระบบออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์สะดวกขึ้นมากค่ะ ไม่ต้องลางานไปประกันสังคม
จากความมุ่งมั่นเป็นหน่วยงานที่มีการพัฒนาการบริการและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง สร้างนวัตกรรมในการให้บริการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และมีจำนวนผู้ใช้บริการช่องทางออนไลน์เฉลี่ยเพิ่มขึ้น จึงเกิดผลลัพธ์จากการประเมินความพึงพอใจ ที่จัดเก็บข้อมูลโดยฝ่ายบริหารทั่วไปและบริษัทซุปเปอร์โพลจำกัด โดยมีกลุ่มตัวอย่างที่ครอบคลุมและเพียงพอซึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดเก็บข้อมูลผ่านระบบ Google Form จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คน ได้รับคะแนนความพึงพอใจ เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีจัดเก็บที่สองโดย Third Party บริษัท Superpole จำกัด ขนาดตัวอย่างในพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ได้รับคะแนนความพึงพอใจ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ มีผลความพึงพอใจเฉลี่ยทั้งสองวิธีเท่ากับ เก้าสิบหกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีมุ่งมั่นสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ ประกันสังคมคุ้มครองทุกวัยใส่ใจทุกคน การันตีด้วยรางวัลการเป็นศูนย์ราชการสะดวก GECC รางวัลสำเภานาวาทอง จัดโดยหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และรางวัลระดับกรม Government e-Service Award จาก ไลน์ Thailand ซึ่งเป็นหนึ่งใน สี่สิบ สาขารางวัลที่มอบให้องค์กรผู้พัฒนา e-Service บนแพลตฟอร์ม ไลน์ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างโดดเด่น จากผลงาน ไลน์ Official Account สำนักงานประกันสังคม เอส เอส โอ ไทย พร้อมมุ่งมั่นเป็นหน่วยงานที่มีการพัฒนาการบริการและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย ภายใต้สโลแกนประกันสังคมคุ้มครองทุกวัย ใส่ใจทุกคน